สวัสดีครับนะ สวัสดี FC Tong Biotec กับผมนะครับนะ อันนี้อยู่คอกข้างถนนนะครับนะ อยู่กับน้องจุกนะครับนะ ลูกสาวมาริโอที่หูแบบนะฮะ ใบยาวนะฮะ ทะลุเพดานโลกเลยนะครับ ใบหลายอีหลีครับนะ เป็นลูกมาริโอที่ใบหลายนะครับนะ ใบกว้างนะครับ เบิ่งครับพี่น้องครับนะฮะ ใบยาวขนาดครับ บ่ได้ใส่ไม้กันสั่นนะครับนะ อาจจะมีสะดุดสะดุดนะครับ อาจจะมีสั่นๆนะครับ เป็นลูกมาริโอที่เห็นแล้วนะครับนะ เสี่ยลิ้นนี่หัวใจเต้นแรงนะ กระบาลดีครับนะ กระบาลสวยนะ โครงสร้างดีนะครับนะ เป็นงัวสาวนะครับ สูงใหญ่ครับนะ ตัวนี้นะครับนะ สูงใหญ่นะ แข้งขาดีเลยนะครับ สำหรับนี่ครับนะ น้องจุกนะครับนะ น้องจุก ใบเยอะมากนะครับ ว่ามันใบแบบนั้นนะ แบบเวอร์วังอลังการด้วยนะฮะ เวอร์วังอลังการมากนะครับ อ่ะ ลุกมา ใบยาวทะลุเพดานโลกตัวนี้นะครับ เห็นแล้วหัวใจเต้นแรงมากนะครับ นะ เสี่ยลิ้นนะ มักเลยตัวนี้นะครับ เพราะว่าเราบ่มักงัวง่ายๆนะครับนะ เรามักงัวใบเวอร์ๆนะครับนะ เห็นน้องจุกแล้วแบบ เสี่ยลิ้นหัวใจเต้นแรงตัวนี้นะ ใบยาวมากนะ แข้งขานะฮะ ส่วนนี้ตั้งโก่งในตัวอยู่ฝั่งพุ้นนะครับ ลูกสาวมาริโอกันเท่านั้นนะครับ น้องแคะนะ ดั้งโก่งมากนะฮะ แต่เราชอบตัวนี้นะครับนะ ใบยาว กากซากนะ นะ แห่งโก่งลงแห่งใบนี่แบบ อลังการมากครับ อ่ะ ลุกมา ตัวนี้อนาคตนี่คือแม่บล็อกเลยนะครับนะ ชั้นเยี่ยมเลยนะครับ ใครได้ไปไม่มีผิดหวังตัวนี้ โอเคพี่น้องครับนะ พบกันในคลิปต่อไปนะครับนะ มื้อนี้มาพาพี่น้องมาเบิ่งงัวงามอยู่คอกข้างถนนที่ดอนนะครับนะ หูยาวกากซากนะฮะ ศูนย์รวมนางงามแห่งเมืองชัยนาทนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ